ต่อไป
สวัสดีค่ะ
แอนนาอ่ะแอนนาพูดถึงกิจกรรมวันนี้หน่อยเห็นบอกว่ากิจกรรมวันนี้ได้แบบว่ามาทำอะไรบ้างคุกกง cooking ด้วย
อ๋อใช่ วันนี้มีการ cooking ค่ะ เป็นเมนูทูน่า To the Universe ค่ะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมการทำอาหารครั้งแรกและกันในการออกอีเวนต์ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเราก็ทำออกมาได้ดีอยู่นะคะ
<laughs> ตื่นเต้น
โอ๊ยปกติไม่ค่อยได้ทำค่ะ ปกติทานมากกว่าค่ะ แต่วันนี้เป็นเมนูที่ไม่ยากมากค่ะ ก็ถือว่าเป็นการฝึกการทำเพื่อที่จะเอาไปทำเองในอนาคตค่ะเผื่อที่จะว่างๆค่ะ
แล้วลอง ลองชิมแล้วเป็นยังไงบ้าง
อร่อยมากค่ะ
เออเรียกว่ากิจกรรมวันนี้ก็สนุกสนานเนาะเป็นไงเออ
สนุกค่ะไว้พี่ว่างๆก็ชิมได้นะคะเดี๋ยวหนูหยิบมาให้ชิมค่ะ
เออ มันมีไฮไลท์อะไรบ้างสำหรับเราวันนี้
วันนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นอีเวนต์แรกละกันที่แอนนาได้มาทำ cooking ให้กับทุกๆคนชม ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ท้าทายเหมือนกันค่ะ
เออ
แล้วก็ได้มาร่วมทำงานกับเอ่อห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลค่ะ ก็ที่นี่มีโปรโมชั่นมากมาย ก็อยากที่จะมาแนะนำทุกคนทั้งเมนูอาหาร แล้วก็โปรโมชั่นด้วยค่ะ ยังไงถ้าใครนะคะกำลังหาเครื่องครัวหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ก็สามารถมาได้ที่เซ็นทรัลเลยนะคะ
อ่าล่าสุดเห็นเตรียมตัวที่จะไป
โอเค เตรียมตัวแล้วค่ะ
เห็นถ่ายแล้วที่สนามบินเห็นภาพหลุดออกมาเป็นไงบ้าง
โอ้สนุกมากค่ะ เป็นเมื่อวานค่ะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่แอนนาได้ไปถ่ายแบบถ่ายแบบที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ
อ่าฮะ
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ แล้วก็วันจริงวันที่ห้าเนี่ยก็เป็นที่เราถ่ายไว้ก่อนเพื่อเพื่อที่จะวันที่ห้าเนี่ยจะได้เป็นการที่จะได้พบแฟนคลับอย่างเต็มที่เลยก่อนที่จะบินไปค่ะ ก็เลยไปถ่ายก่อนค่ะ
เป็นไงบ้างคะแฟนๆบอกว่าโหกินกันไม่ลงเลยแต่ละคน
ก็ฆ่ากันสุดฤทธิ์ใช่ไหมคะ <laughs> ก็ถือว่าเต็มที่กันทุกๆคนค่ะ แล้วก็ดีด้วยเรามี production ที่ดีด้วยค่ะ แอนนาเชื่อว่าภาพแล้วก็วิดีโอต้องออกมาสวยแน่นอน อยากให้ทุกคนคอยติดตามด้วยนะคะ
อันนี้คือเราถ่ายไปก่อนที่จะไป fashion week ต่างประเทศใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการถ่ายก่อนที่เป็นการถ่ายแบบเป็นการขึ้นเครื่องการเช็คอินค่ะ เพราะว่าวันที่ห้าก็อยากที่จะต้อนรับแฟนคลับทุกคนที่มาส่งอย่างเต็มที่ค่ะ ก็เลยถ่ายไว้ก่อน
เหมือนวันนี้ท่านจะได้เต็มที่กับแฟนๆไปเลยอะไรอย่างนี้
เต็มที่ค่ะ ก็เชิญชวนทุกคนนะคะ ประมาณช่วงเวลา หกโมงเย็นที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ เพื่อที่จะมาให้กำลังใจพวกเราก่อนที่จะบินไปที่นิวยอร์กค่ะ เพราะว่าสำหรับแอนนาก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้บินไปต่างประเทศค่ะ
แต่ตอนนี้เริ่มตื่นเต้นหนักเลยยังครับ
การเตรียมตัวที่จะต้องไป
ตอนนี้ แอนนาตื่นเต้นแค่อยากไปไวๆค่ะ
สื่อมวลชนนะครับอีกสักครู่เราจะเริ่ม
ใช่ค่ะ ขออีกสักครู่นะคะ
พูดไปเลยลูกพูดไปเลย
งานอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็น
พี่ๆสื่อมวลชนท่านไหนที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับลงทะเบียนแล้ว
นิวยอร์กมันเป็นสถานที่ที่หนึ่งที่แอนนาอยากไป อยากไปสัมผัสเหมือนกันค่ะ
ก็สามารถที่จะหามุมสบายๆนั่งรอได้เลยครับเพราะว่าอีกสักครู่นะฮะ
ก็ตื่นเต้นเพราะว่าอยากไปจริงๆค่ะทุกคน
เราจะเริ่มเปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมอีกสักครู่เดียวครับไม่เกินห้านาทีนี้ครับเพราะฉะนั้น
อ่ะแล้วอ่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เรามองไว้ตอนเนี้ยคือมัน เวลามันใกล้เข้ามาแล้วแหละก็คือช่วงสิ้นปีอะไรอย่างเงี้ย
พี่ๆสื่อมวลชนท่านไหนครับมา
ค่ะ
การเตรียมตัวหรือว่า
ถึงแล้วลงทะเบียนแล้วนะครับนั่งรอ standby ได้เลย
รูปแบบลุคต่างๆอะไรเงี้ยแอนนาทำยังไงบ้างตอนนี้
หรือพี่ๆที่กำลังอาจจะสัมภาษณ์อยู่นะครับ
โอ้ตอนนี้ก็มีการปรับลุคในทุกๆวันค่ะ
ก็อาจจะต้องขอเป็นกระชับนิดนึงนะครับเราจะเริ่มงานกันแล้วนะครับขอบพระคุณมากครับ
เพราะว่าทุกๆวันเรามีโอกาสได้ออกงานอยู่แล้วค่ะทุกๆวันมันไม่ใช่แค่อีเวนต์หรือว่างานที่เราทำเพื่อที่จะเป็นหน้าที่ แต่มันทำเพื่อที่จะเป็นการ train ไปในตัวด้วย ทั้งการพูดกับพี่ๆ มันก็เหมือนเป็นการฝึก speech นะคะ หรือว่าการที่จะแต่งหน้าแต่งตัวก็ถือว่าเป็นการหาลุคให้กับตัวเองก่อนที่จะบินไป ใช้ชีวิตหรือว่าบินไปประกวดจริงๆค่ะช่วงปลายปี
ตอนนี้เห็นว่าเราฝึกภาษาหนักมากโดยที่โอปอมาช่วยด้วยถูกไหมครับรู้สึกไง
ฝึก ใช่ค่ะก็เพื่อนๆหลายๆคนค่ะในกองก็มาช่วยแอนนาด้วยเพราะว่าทุกแอนนาถือว่าเป็นตัวแทนของเพื่อนๆในกองแล้วก็เป็นตัวแทนของทุกๆคนเลยแล้วก็ดีใจมากๆที่ทุกคนคอย support แอนนาค่ะในเรื่องนี้
ความกดดันมันเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆไหมครับเพราะว่าเนาะแฟนคลับก็เริ่มกดดันในหลายๆทางอะไรอย่างเงี้ย
อืมความกดดันมันมันมีมาอยู่แล้วค่ะแต่ว่ามันเป็นความกดดันที่แอนนาสร้างขึ้นเองเพราะแอนนาอยากจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดค่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องภาษาเท่านั้นแต่ว่าในทุกเรื่องเลยแอนนากดดันที่อยากจะทำให้ดีที่สุดจริงๆเพราะว่ามาอยู่ตรงนี้แล้วเราไม่ได้สู้แค่เพื่อตัวเราแล้วแต่แอนนาสู้เพื่อทุกคนสู้เพื่อพี่ๆก็จะทำให้เต็มที่จริงๆค่ะ
กังวลใจอะไรมากที่สุดอะคะ
เรา
กังวลใจเหรอคะอืมแอนนาคิดว่าน่าจะเป็นการที่อยากจะทำให้เต็มที่นี่แหละ มันก็เลยเป็นสิ่งที่กังวลขึ้นมา เพราะว่าเราไม่เคยคิดว่าเราเก่งด้านไหนด้านหนึ่งเลย แต่แอนนาแค่คิดว่าตัวเองอยากที่จะพัฒนาในทุกๆด้าน แค่กังวลว่าเออระยะเวลาเท่านี้ มันจะเพียงพอไหม แต่ก็จะพยายามจัดสรรแล้วก็ manage เวลาให้ดีที่สุดค่ะ
เราเห็นโพลต่างประเทศไหมว่าเราก็ติดหนึ่งในห้า
อ่า ตอนนี้โพลเรากระจาย
เห็น
มา
ไปทั่วโลก
ทุกที่แล้ว
แรง
แล้ว
มาแรงเขาเรียกงี้ประเทศไทย
ดีใจดีใจมากๆค่ะ แล้วก็คิดว่าไม่อยากให้เป็นแค่ตัวเต็งในโพลละกันก็จะพยายามดึงศักยภาพตัวเองให้เป็นตัวเต็งในชีวิตจริงด้วยค่ะ
อะฮะ
อ่าได้ไปแอบส่องแบบว่าเขาโปรไฟล์เพื่อนๆไหมว่าหลายๆประเทศเขาก็หลุดโปรไฟล์ตัวเขาออกมาอะไร
เออก็แปลว่า
มีทุกคนสวยแล้วก็มีความสามารถทุกคนสามารถที่จะเป็น
เงี้ย
เป็นกำลังใจแบบเป็น pas มีทุกคนมี passion หมดเลยค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็น เพื่อนที่แอนนาก็อยากที่จะรู้จักในอนาคตค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ได้มีเพื่อนที่เก่งๆหลายๆคนค่ะ ที่จะได้รู้จักในอนาคตค่ะ
อือฮึเห็นแบบแฟนๆเริ่มแบบว่าคิดทรงผมคิดชุด
วางลุกให้เราวางลุกให้เรา
ให้เราเรียบร้อยตอนนี้
ดีค่ะเผื่อว่าพี่เลี้ยงแอนนาเห็นจะได้แบบออกแบบลุคให้แอนนาในอีเวนต์ถัดไปค่ะใช่ก็สามารถส่งมาแล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็นได้นะคะ
อะฮะ อะฮะ จะขออันนั้นก่อนที่จะไปเดิน Fashion Week เป็นยังไงบ้างเราเตรียมตัวการเดินอะไรยังไงบ้างไหมครับตัวเรา
เตรียมตัวเออแอนนาว่าเตรียมตัวส่วนใหญ่น่าจะเป็นเรื่องลุคมากกว่า
อืมทำไม
<laughs> เรื่องแฟชั่นด้วยเพราะว่าเมืองนิวยอร์กก็เป็นเมืองแห่งแฟชั่นนะคะก็พยายามที่จะหาเสื้อผ้าหาลุคใหม่ๆที่ทุกคนไม่เคยเห็นค่ะก็อยากให้ทุกคนคอยติดตามแอนนานะคะแล้วก็เพื่อนๆแน่นอนว่าจัดเต็มแน่นอนค่ะคือกระเป๋านี่คือแน่นมาก
อืม คือ คือครั้งนี้เราก็ไปเดินถูกไหมครับถูก
ครั้งนี้เดี๋ยวคอยติดตามดีกว่าค่ะเพราะว่าน่าจะมีกิจกรรมพิเศษอีกหลายๆกิจกรรมเลยค่ะที่นิวยอร์ก
อา
ค่ะ
โอเคนะโอเค
โอเคขอบ
ค่ะขอบคุณค่ะ